วันนี้นะครับก็จะมาเปลี่ยนกรองแอร์ของ Isuzu D-max ปี 2012 นะครับ โดยใช้กรองแอร์ของ PACO นะครับ ก่อนอื่นเลย ดึงเก๊ะออกมานะครับ ขั้นตอนที่ 2 ต้องมีไขควงนะครับ ขันน็อต4ตัว ถอดน็อตแล้วดึงออกได้เลยครับ จะเห็นว่ามี ฝาปิดกรองอยู่ตรงนี้นะครับ ดึงออกมา นี่คือกรองใหม่นะครับ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ประกอบกลับนะครับ โดยการใส่เข้าไปก่อน แล้วก็ขันน็อตนะครับ4ตัว แล้วก็ใส่เก๊ะข้างล่างก่อนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไป
กรองแอร์คุณภาพตามหาได้ที่ PACO AutoHub